สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวตัวเต็มๆให้ดูนะครับว่าตัวนี้หลักการทำงานมันเป็นยังไงบ้างเนาะ อันดับแรกนะครับ ตัวนี้มันคือตัวที่ทำให้Comandante ของเราเนี่ยสามารถปรับคลิกภายนอกได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนิดนึง เพราะว่าจริงๆอ่ะวัสดุหรือว่าตัวชิ้นงานของเขาเนี่ยทำมาค่อนข้างดีมากเนาะต้องใช้คำว่าดีมากเลยนะครับ ภายนอกของเขาจะทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมเนาะแต่ว่ามีการพ่นทรายเพื่อให้มันเป็นมันๆอย่างนี้เป็นด้านๆอย่างนี้ แล้วก็เคลือบด้วยสารที่ทำให้กันสนิมบวกกับกันรอยด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเนาะว่าชิ้นงานของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เลย โอเคเนาะจะสังเกตว่าจะมีตัวเลขนะครับตั้งแต่0แล้วก็เดี๋ยวจะไปถึง80คลิกนะครับ แล้วก็จะมีตัวขีดตัวนี้เพื่อที่จะบอกว่าเราเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่คลิกไหนละนี้ที่สำคัญเวลาเราหมุนมันจะมีเสียงนะครับ เนี่ยเป็นนี้เลย เห็นไหม ทีนี้ ข้างในของเขานะครับจะทำด้วยวัสดุสแตนเลสเนาะซึ่งมันจะมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานทนต่อรอยขีดข่วนนะครับตัวนี้ทั้งหมดเลยชิ้นงานของเขาเนี่ยขึ้นรูปด้วยCNC เนาะเลยทำให้มีความละเอียดของชิ้นงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไม่ได้ มาสอนในเรื่องของการประกอบตัว Comandante แล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าใครมีปัญหาในเรื่องของการประกอบ หรือว่าอยากรู้ในเรื่องของการประกอบเนี่ยก็เดี๋ยวสามารถไปดูที่ คลิปที่ผมลงไว้ได้เลยทางเพจนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Facebook หรือว่าทาง YouTube เนาะ โอเคเดี๋ยวลืมบอกนิดนึงนะครับก็คือเดี๋ยวจะมาชั่งน้ำหนักให้ดูนะเพราะว่า เผื่อจะมีหลายๆคนเนี่ยที่กังวลว่าน้ำหนักมันจะเยอะหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จริงๆอ่ะเดี๋ยวต้องบอกไว้ก่อนว่าจริงๆตัวน้ำหนักของเขาเนี่ย ไม่ได้เยอะกว่าปกติเท่าไหร่นะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณเพิ่มมาประมาณ100กรัมถึง200กรัมเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าถามว่าทำไมเพราะว่าตัวเหล็กตัวนี้ของเขาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจะใช้เหล็กของตัวนี้แทนนะครับไม่ใช่เป็นเหล็กของตัวเก่าแล้วเนาะ เห็นไหมน้ำหนักทั้งรวมของเขาจริงๆอาจจะอยู่ที่ประมาณ130กรัมเท่านั้นเองนะครับ อย่างที่บอกนะครับเดี๋ยววันนี้จะไม่ได้มาถอดในเรื่องของชิ้นส่วนเนาะหรือว่าจะไม่ได้มาประกอบให้ดูนะครับแบบละเอียดให้ดูเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาสอนวิธีคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือหลักๆแล้วเนี่ยอุปกรณ์หรือว่าชิ้นส่วนที่ต้องมีเนี่ยก็คือจะมีตัวนี้ตัวหนึ่งเนาะตัดลูกปืนตัวหนึ่งแล้วก็เนี่ยตามที่เห็นเลยนะครับ เริ่มแรกเนาะให้เราเนี่ยไปหาที่ตัวที่เป็นเลขศูนย์ก่อนนะครับตัวนี้เห็นไหมหาที่เลขศูนย์ก่อนนะครับ แล้วก็ ให้เลขศูนย์เนี่ยมันตรงกับตรงนี้ตัวที่เป็นรูๆตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยหลังจากนั้นแนะนำเนาะแนะนำว่าให้เสียบเข้าไปตรงที่เป็นในเรื่องของให้มันตรงกับโลโก้นะครับพยายามทำไงก็ได้ให้มันตรงอยู่ตรงไอ้กึ่งกลางของโลโก้นั่นแหละนะครับแล้วก็ดันเข้าไปไอ้ตรงนี้อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงเนาะ โอเค หลังจากที่ใส่ลงไปแล้วนะครับ ก็คือให้เราเนี่ยเอาตรงนี้เอาก้านตรงนี้ใส่เข้าไปก่อนเนาะแล้วก็ใส่ตัวตลับลูกปืนตรงนี้นะครับ โดยที่ให้ตัวตลับลูกปืนตรงเนี้ย ไอ้ที่มันมีด้านนูนๆตรงเนี้ยครับ ให้มันใส่คว่ำลงไปเนาะให้คว่ำลงไปอย่างนี้ คว่ำไปอย่างนี้เนาะแล้วก็ เอาตัวเฟืองนะครับ กับตัวที่เป็นสปริงอย่างนี้เนาะคว่ำลงไปเหมือนเดิม ก็คือวิธีการใส่ก็คือเหมือนเดิมแหละ แล้วก็ ให้เราเนี่ยหมุนตรงนี้ให้หมดนะครับ จนกว่ามันจะแน่นจนกว่ามันจะหมุนไปต่อไม่ได้นะครับ โอเคอย่างเงี้ยมันไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ มันไปต่อไม่ได้แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเรา เขาเรียกว่าจะเป็นการหา set zero นะครับ หรือว่าเป็นหาที่ศูนย์คลิกนะครับ อันดับแรกเลยให้เราเนี่ยตั้งตัวกระบอกเนี่ยไว้ที่ 90 องศา จะสังเกตว่าตัวที่เป็นก้านหมุนของเขาเนี่ยนะครับ จะไม่หล่นลงตามแรงโน้มถ่วงเนาะทีนี้ให้เราเนี่ยค่อยๆปรับนะครับ ให้ค่อยๆคลายทีละคลิกเนาะ อย่างนี้ก็ยังไม่หล่นนะครับ อย่างนี้ก็ยังไม่หล่นเนาะ อาจจะสังเกตว่าพอมันหล่นแล้วเนี่ยนี่แสดงว่าคือ1คลิกนะครับ พอมันเราได้1คลิกแล้ว ให้เราบิดเข้าไปกลับไปให้มันศูนย์คลิกเหมือนเดิมอย่างเงี้ยแค่1คลิกนะครับ มันก็ได้เป็นศูนย์คลิกนี้ จะสังเกตว่าตัวก้านหมุนตรงเนี้ยมันจะไม่หล่นเนาะแต่ถ้าเราปรับอีกครั้งนึงเนี่ยมันจะหล่นนะครับ ทีนี้ ให้เราเนี่ยมาดูที่ตรงนี้เนาะให้เรามาดูที่ตัวเลขตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยลองหมุนแค่ครึ่งหนึ่งก็ได้ให้เราหมุนแค่ตัว เขาเรียกว่าแค่1คลิกก็ได้นะครับ จะสังเกตว่าเดี๋ยวพอเราหมุนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยไอตัวก้านของเขาเนี่ยครับมันจะร่วงหล่นมันจะหล่นลงเห็นไหมอย่างเงี้ย อย่างนี้เนาะก็คือเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูหลักการทำงานของเขานิดนึงนะครับตัวนี้จะมีทั้งหมด 80 คลิกเนาะก็คือจะมีเลข0ถึง80นะครับแล้วก็วิธีการใช้งานอย่างเช่นเมื่อก่อนใครเนี่ยปรับบทระดับ dip เนาะอยู่ที่ประมาณ 20 คลิกนะครับทีนี้ก็ให้ปรับไปถึงพอตัวใหม่ตัวนี้ครับก็คือให้ปรับไปที่เลข 40 นะครับจริงๆหลักการของเขาเนี่ยจะทำงานเหมือนตัวเลขคลิกเลยถ้าใครเคยใช้นะครับหรือว่าใครยังเคยใช้อยู่เนี่ยเนาะก็คือจะเป็นแบบเดียวกันนะครับเนี่ยจะให้ดูเนาะก็คือจะเป็นถึงเลข 40 ตรงนี้นะครับตรงนี้เองแล้วก็เวลาสมมติว่าเดี๋ยวจะมีหลายๆคนงงว่าเอ้ยปรับตรงนี้แล้วมันจะช่วยในเรื่องของปรับความละเอียดได้ยังไงนะครับคือตัวเนี้ยจะไปเชื่อมโยงกับตัวที่เป็นตัวเฟืองของเขานะครับเดี๋ยวทำให้ดูเนาะก็คือเวลาตอนที่ผมหมุนตรงนี้เนี่ยไอ้เฟืองตรงเนี้ยก็จะมีการเขาเรียกว่าเป็นตัวคลายตัวออกมาด้วยนะครับเดี๋ยวปรับให้ดูเนาะ เนี่ยเห็นไหมว่าเฟืองของเขาเนี่ยจะค่อยๆตัวเขาเฟืองของเขาเนี่ยจะค่อยๆออกมานะครับ จนถึงเลข80 ตรงนี้เนาะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครที่จะปรับให้ละเอียดขึ้นก็คือปรับเข้าไปนะครับ เนี่ยเห็นไหมก็คือมันจะเป็นคล้ายๆเหมือน ทำให้เฟืองของเขาเนี่ย มันมีความละเอียดเพิ่มขึ้นด้วยเนาะเห็นไหม เท่านี้เอง นะครับ โอเค เดี๋ยวจะแนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเนาะอย่างเช่น สมมติว่าซื้อไปแล้วนะครับ แล้วก็ปรับเป็นเมื่อก่อนเคยปรับอยู่ที่4คลิกอย่างเหมือนที่เมื่อกี้บอกเนาะแล้วก็ พอของใหม่เนี่ยก็คือปรับไปที่48คลิก แต่พอปรับไปที่ 48 คลิก แล้วเกิดปัญหาว่าเอ๊ะทำไม ขนาดผงเนี่ยมันออกมาแล้วมันไม่เหมือนเดิมนะครับต้องบอกงี้ก่อนว่า หลายๆคนน่ะลูกค้าหลายๆคนเลยนะครับจะมีความเข้าใจผิดตรงที่ว่าเมื่อก่อนเวลาถอดออกมาแล้วเนี่ยแล้วเวลาหมุนกลับเข้าไปตรงเนี้ยครับเวลาเราจะเซตไอตัวให้เป็นศูนย์คลิกเนี่ยคนส่วนใหญ่เลยจะมักจะเข้าใจว่าพอสมมติว่าเราบิดตรงนี้จนหมดละแล้วก็อันนั้นคือศูนย์คลิกนะครับแล้วก็พอถอยออกมานั่นคือ1คลิกแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับวิธีเราจะทดสอบได้ว่าจะเป็นศูนย์คลิกหรือเป็น1คลิกเนี่ยก็คือตามที่ผมบอกเนาะก็คือไอตัวเนี้ยเวลาเราปรับแล้วเนี่ยถ้าเป็น1คลิกเนี่ยมันจะต้องปล่อยตรงนี้ออกมาได้นะครับไอเนี่ยเขาจะเรียกว่า1คลิกแต่ถ้าสมมติว่าเป็นศูนย์คลิกเนี่ยตรงเนี้ยมันจะแน่นอย่างนี้เนาะมันจะปรับไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่จะเน้นย้ำเลยก็คือให้ไปดูในเรื่องของวิดีโอที่ผมทำ ในกับการติดตั้งตรงนี้ให้ดีนะครับเพราะว่ามันจะมีส่งผลต่อเรื่องของการปรับคลิกตรงนี้เนาะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราปรับคลิกถูกเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราติดตั้งตัวที่เป็น zero click ถูกตรงนี้เนี่ยครับหรือว่าศูนย์คลิกตรงนี้ถูกเนี่ย เวลาเราปรับไปที่ตรงนี้เป็น1คลิกอันเนี้ยเนาะคือสมมติว่าเราจะเป็นนี้ไอเนี้ยก็คือเป็น2คลิกเนาะแต่ว่าถ้าเป็นของเก่าเนี่ยมันคือ1คลิกถูกไหม ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าเราปรับไปที่2คลิกตรงเนี้ยไอตัวเนี้ยตัวก้านหมุนตรงเนี้ยของเขาเนี่ยครับจะร่วงหล่นมาได้ นะครับอันนี้ให้เป็นข้อสังเกตนิดนึงเนาะหรือว่าจริงๆถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหานะครับปรับไม่ได้สักทีหรือว่าอะไรเงี้ยก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพร้อมแก้ไขปัญหาให้เนาะ